1 2 3 4 5มือฉันจับในปลาขึ้นมา6และ7 8 9 10แล้วมันก็หลุดมือออกไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำไมเธอปล่อยมันไปเพราะว่ามันกัดนิ้วมือฉันไง
นิ้วไหนที่มันกัดไป
นิ้วก้อยน้อยๆข้างขวานี่ไง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5มือฉันจับได้ปลาขึ้นมา6และ7 8 9 10แล้วมันก็หลุดมือออกไป1 2 3 4 5
6 7 8 9 10
ทำไมเธอปล่อยมันไปเพราะว่ามันกัดนิ้วมือฉันไงนิ้วไหนที่มันกัดไป
นิ้วก้อยน้อยๆข้างขวานี่ไง
1 2 3 4 5มือฉันจับได้ปลาขึ้นมา
6และ7 8 9 10
แล้วมันก็หลุดมือออกไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10